ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Patch Note ยาวไปไม่อ่านดูคลิปดีกว่า ดูคลิปแล้วเปิดหัวกลับไปอ่านต่อดีกว่า Patch สิบจุดสองสี่ มาพร้อมกับสกินใหม่อย่าง Cosmic Fight Anivia Cosmic Charger Hecarim Cosmic Invoker Illaoi Cosmic Destiny Nami Cosmic Huntress Nidalee Cosmic String Skarner Cosmic Hunter Varus Cosmic Devourer Vladimir Dark Cosmic Lissandra และสกินสีทองอย่าง Star Guardian Soraka Pursuit Edition เอาล่ะ ไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างที่ถูกปรับ Amumu Skill Despair Damage พื้นฐานต่อวินาทีลดลงในทุกเลเวลและ Damage ต่อ เอ พี ลดลง ศูนย์จุดสองห้า เอ พี ต่อ หนึ่งร้อย เอ พี อีกด้วย ไอเทมใหม่มาทำให้กลายเป็นมัมมี่ปีศาจกันเลยทีเดียวจึงต้องโดน nerf Hecarim passive ที่เปลี่ยนความเร็วเคลื่อนที่ไปเป็นโบนัส เอ ดี ลดลงจาก สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์เหลือ สิบสองถึงยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ตามเลเวล Skill Devastating Charge โบนัสความเร็วเคลื่อนที่ลดลงจาก ยี่สิบห้าถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เหลือ ยี่สิบห้าถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แทนมาตัวนี้คึกไปหน่อยสำหรับการที่ไม่ต้องออกไอเทมป่า Kayle passive บวกความเร็วโจมตีต่อ เอ พี ลดลงเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์แทน patch ที่แล้วของครบตีเร็วเป็นบ้า Samira passive ที่ใช้ดาบตีจะบวกเปอร์เซ็นต์ เอ ดี แค่ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์จากเมื่อก่อนบวก สิบเปอร์เซ็นต์และระยะที่ทำให้ศัตรูลอยหลังจากโดน ซี ซี ถูกลดระยะลงในทุกเลเวลอีกด้วยน่าจะยังน้อยไปสำหรับ Samira Tryndamere สกิล Q โบนัสจากการเก็บเกียรติจะเพิ่ม เอ ดี มากขึ้น ห้า หน่วยในทุกเลเวล และโบนัส เอ ดี ต่อเลือด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่หายไปก็เพิ่มขึ้นในทุกเลเวลยกเว้นเลเวลแรกอีกด้วย วาลัสสกิล Piercing Arrow จะไม่ลด cooldown สกิลนี้ สาม วินาทีอีกต่อไปถ้าหากยิงโดนศัตรูที่ติด passive แต่ที่ได้มาใหม่คือความเสียหายจะมากขึ้นตามระยะเวลาที่ชาร์จสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าหากก่อนหน้านั้นศัตรูโดน passive วาลัสสกิล Barded Cleaver โบนัส damage โดยรวมลดลงยกเว้นเลเวลแรกแต่ที่ได้มาใหม่คือ การระเบิดของ passive ใส่แชมเปี้ยนหรือ Epic Monster จะทำให้ลด cooldown สกิลพื้นฐานลง สิบสองเปอร์เซ็นต์ต่อ stack แล้วสกิล Chain of Corruption ความไวของลูกศรช้าลง สี่ร้อยห้าสิบ หน่วย จากสกิล Q เรื่อยๆ แล้วโดนลด cooldown เปลี่ยนเป็นต้องตีก่อนแล้วค่อยสกิล Q ถึงจะลด cooldown มาแทนยาโซไลโยเนถ้าหากออก Rage Blade ส่วนผสมของไอเทมกุนซู Rage Blade จะไม่ได้รับผลของ passive ที่ติด critical คูณ สอง อีกต่อไป โดยจะคิด damage จากกุนซู Rage Blade โดยตรงแทนเลือกเอาว่าอยากตีไวหรืออยาก cri คูณ สอง เหมือนเดิมไอเทม Blade of the Ruined King แพงขึ้น หนึ่งร้อย โกและตีช้าลง ห้าเปอร์เซ็นต์ Cosmic Drive ให้ เอ พี มากขึ้น ห้า หน่วย Demonic Embrace เผาตาม max เลือดลดลงจาก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ทุกๆ สี่ วินาทีลดลงเหลือ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ทุกๆ สาม วินาทีแทน Eclipse cooldown ของไอเทมเพิ่มขึ้นจากตัวตีใกล้เป็น แปด วินาที และตัวตีไกลเป็น สิบหก วินาที ไอเทมป่าทั้งสองสีจะดูดเลือดจากทุกหนทุกแห่งลดลง สองเปอร์เซ็นต์จาก damage เอ โอ อี Essence Reaver Damage เพิ่มขึ้น สิบ หน่วย Kraken Slayer Damage เพิ่มขึ้น ห้า หน่วย ความเสียหายจากการตีครบ สาม ครั้งเพิ่มขึ้น ห้า หน่วย Damage Ratio เอ ดี เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์เพื่อให้เจาะแทงได้ดีขึ้น Liandry Anguish Damage เผาลดลง หนึ่งเปอ เปอร์เซ็นต์ Lich Bane Damage เอ พี ลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ Luden Tempest ความเร็วเคลื่อนที่หลังจากติด Echo ลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ Damage จาก Echo ก็ลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ เอ พี อีกด้วย Moonstone Renewal จะ heal ได้มากขึ้นจาก สามสิบถึงหกสิบ เป็น หกสิบถึงเก้าสิบ หน่วยแทนและจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในแต่ละวินาทีสูงสุดที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Nashor's Tooth Damage เอ พี เบาลง ห้าเปอร์เซ็นต์ Night Harvester Damage ที่สร้างความเสียหายเพิ่มเติมต่อแชมเปี้ยนจาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าถึงสองร้อยห้าสิบ ลดเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงสองร้อย หน่วยแทน Hextech Rocket Belt Damage เพิ่มเติมจากจรวดจาก สองร้อยถึงสามร้อย หน่วยลดลงเหลือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าถึงสองร้อยห้าสิบ หน่วยแทน Phantom Dancer ถูกลง สองร้อย โกและผลของการตีไวอยู่นานขึ้น หนึ่ง วินาที Prowler's Claw Damage เพิ่มขึ้น ห้า หน่วยและ Damage จากการกดใช้เพิ่มขึ้นอีก ห้า หน่วยเช่นกัน Riftmaker โบนัส Damage เผาลดลง สามเปอร์เซ็นต์ สูงสุดที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ สองเปอร์เซ็นต์ สูงสุดที่ สิบเปอร์เซ็นต์ แทน แรงเกินไปจริงๆสำหรับชิ้นนี้ Serpent Fang เมื่อศัตรูมีโล่จะตีแรงขึ้นไปอีกจาก ห้าสิบ หน่วยเป็น เจ็ดสิบ หน่วยแทน เหล่าไอเทม Tear of the Goddess Mana เพิ่มขึ้นทั้งหมด ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Patch สิบจุดสองสี่ ในโหมด Summer Rift ปรับแชมเปี้ยนนิดหน่อยส่วนไอเทมสาย เอ พี โดนกันยับยับเพราะ damage มันเหลือล้นจริงๆสำหรับสาย เอ พี ส่วน Patch Note TFT มีอะไรบ้างไปชมกัน ใน Patch สิบจุดสองสี่ สำหรับโหมด TFT มีการปรับ damage ตามด่านดังนี้และปรับปรุงเปอร์เซ็นต์ในการออกของผู้ที่ถูกเลือกอีกครั้งและการปรับของแต่ละเลเวลเปอร์เซ็นต์เปลี่ยนแปลงดังนี้ โดยรวมคือบีบให้คนเลเวลสูงๆกันมากขึ้นเพื่อที่จะไปหาตัว สี่ บาทกันยากขึ้นถ้าหากไม่อัพเลเวลแถมผู้ที่ถูกเลือกจะมีพลังโจมตีลดลง สิบ หน่วย ดังนี้ ยาโซ เอเวลิออส เซต ซินจาว แอช และวอริก เผ่าและคลาสต่างๆถูกปรับดังนี้ ลัทธิ ลัทธิตัวที่เป็นผู้ที่ถูกเลือกจะไม่บวกกาลิโอคูณสองอีกต่อไปแต่จะบวกดาวบวกหนึ่งของกาลิโอแทน โดยจากผู้ที่ถูกเลือกลัทธิสองดาวปกติจะบวกกาลิโอบวกสี่ถูกลดเหลือบวกสามและจากผู้ที่ถูกเลือกลัทธิสามดาวจากปกติบวกกาลิโอบวกหกถูกลดเหลือบวกสี่แทนนั่นเอง มั่งคั่ง มั่งคั่งหกถูกทำให้ได้รับเนโกเฮลน้อยลงการปรับปรุงแชมเปี้ยนแต่ละ tier มีดังนี้ tier หนึ่ง ไดอาน่าโล่จาก skill ที่ได้รับจะได้รับลดลงที่ สาม ดาวและ สี่ ดาว ริซันดรา damage เบาลงที่ สี่ ดาว นามิจาก mana เริ่มต้น สี่สิบ ใช้ แปดสิบ หน่วยเปลี่ยนเป็น mana เริ่มต้น หกสิบ ใช้ หนึ่งร้อย หน่วยแทน จุดจบนามิปิ้วๆยาโซ skill แรงขึ้นที่ หนึ่ง ดาวและ สอง ดาว นอกจากเพิ่มเพราะยาโซถูกเลือก damage เบาลง สิบ หน่วย tier สอง อฟิรอสพลังโจมตีเพิ่มขึ้น ห้า หน่วยและ mana เริ่มต้นเพิ่มเป็น ห้าสิบ หน่วย ลูลู skill knock up จะสั้นลง ศูนย์จุดห้า วินาทีและระยะเวลาของ skill จากตัวใหญ่เพียง หก วินาทีจะเป็นตัวใหญ่ตลอดระยะเวลาการต่อสู้จาวันโฟ stun ลดลงเหลือ หนึ่ง วินาทีในทุกดาวแต่ mana จะเปลี่ยนเป็นจากเริ่มต้น หกสิบ ใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบ หน่วยเป็นเริ่มต้น ห้าสิบ ใช้ แปดสิบ หน่วยแทนไพ skill เบาลงในทุกดาวเซตความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดศูนย์ห้า หน่วย tier สาม อาคาลิ skill แรงขึ้นในทุกๆดาว จิงส์ผู้ที่ถูกเลือกจาก skill แรงขึ้นเปลี่ยนเป็นได้รับ mana มากขึ้นแทน และจากใช้ mana ห้าสิบ หน่วยเปลี่ยนเป็น mana เริ่มต้น เจ็ดสิบ ใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบ หน่วยแทน แต่ skill ของเธอจาก stun แค่เป้าหมายเดียวเปลี่ยนเป็นจะ stun unit รอบๆตัวที่ยิงโดนด้วย หนึ่ง ช่อง และระยะเวลา stun จะเพิ่มขึ้นตามจำนวนดาวของจิงแล้วแต่ damage ของ skill เบาลงในทุกๆดาวแทนซินชาวจาก mana เริ่มต้น สี่สิบ ใช้ แปดสิบ หน่วยเปลี่ยนเป็นเริ่มต้น สามสิบ ใช้ หกสิบ หน่วยแทน Tier สี่ แคสซิโอเปียจาก mana เริ่มต้น หกสิบ ใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เปลี่ยนเป็น mana เริ่มต้น แปดสิบ ใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยแทนและ skill แรงขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์จิน damage แรงขึ้น สิบห้า หน่วย ทารอนจะไม่ได้รับ mana คืนหลังจากสังหาร unit ได้แล้วแต่ใช้ mana ลดลงเหลือ สี่สิบ หน่วยแทน และโบนัส damage เบาลงในทุกๆดาวแทน แต่ที่หนักคือทารอนจะตกเป็นเป้าหมายได้แล้วหลังจากกระโดดแต่ทารอนจะกระโดดไวขึ้นแทนวอริกพลังโจมตีเพิ่มขึ้น สิบห้า หน่วยแต่ความเร็วโจมตีลดลง ศูนย์จุดหนึ่ง หน่วยแทนและการหอนของวอริกจะไม่ทำให้ติด fear อีกต่อไปแต่เสียงหอนของเขาจะทำให้ตีไวขึ้นตามจำนวนพันธมิตรของเขาเป็นจำนวน หกสิบ เจ็ดสิบห้า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม วินาที Tier ห้า อาเซียจาก mana เริ่มต้น ห้าสิบ ใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เปลี่ยนเป็น mana เริ่มต้น เจ็ดสิบห้า ใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยแทนลีซินจะ stun เป้าหมายหลักที่เตะได้ดีขึ้นในทุกๆดาวส่วนเป้าหมายตัวอื่นที่โดนจะโดนแค่ หนึ่ง วินาทีแทน เซต mana เริ่มต้นเพิ่มเป็น หนึ่งร้อย หน่วยโยเนะ skill ของโยเนะจะไม่ knock up อีกต่อไปแต่ตอนที่โยเนะร่าย skill จะไม่ตกเป็นเป้าหมายอีกต่อไปและจะมอบเกราะและต้านทานเวทเพิ่มอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ mana ที่ใช้ก็ลดเหลือ ห้าสิบ mana Item ซี ซี Rod Portal Damage เบาลงลดเหลือ หนึ่งร้อย หน่วยก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Patch สิบจุดสองสี่ ในโหมด TFT ปรับนิดเดียวสำหรับเผ่ากับคลาสไปเน้น unit ให้มีลูกเล่นมากยิ่งขึ้นแทน ถ้าผมอธิบายอะไรผิดพลาดหรือตกหล่นอะไรสำคัญสำคัญไปก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ได้เลย หรืออ่านเต็มๆก็อยู่ที่ใต้ description เลยสุดท้ายชอบผลงาน ก็อย่าลืม subscribe และแชร์ก็ด้วยครับไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ